ก็สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky Barber Shop นะครับผม วันนี้จะมานำเสนอทรงนักเรียน หรือทรงทหารตำรวจนะครับผม วันนี้ก็ได้คุณลุงนะครับ มาเป็นหัวหุ่นให้ที่ร้านนะครับผมเจ้าประจำนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะเปิดทรงนะครับไถจน จุดเถิกนะครับผมลดฟันรองเป็นเบอร์ ฟันเปล่านะครับลดฟันเปล่าเป็น เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับปรับคันโยกลงให้สุดเลยนะครับผมแล้วก็ไถแบบนี้นะครับไถเอียงแบบนี้ สี่สิบห้า องศานะครับผมหน้าแบตเตอเลี่ยนฝั่งหนึ่งจะโดนหนังศีรษะฝั่งฝั่งด้านบนจะไม่โดนนะครับ เนี่ยนะครับผมจะเห็นว่าฝั่งด้านบนจะไม่โดนหนังศีรษะนะครับผม จะเป็นด้านล่างที่โดนหนังศีรษะนะครับผมเราจะทำแบบนี้รอบศีรษะเลยนะครับผมเสร็จแล้วช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันรองเบอร์สามนะครับไถด้านบนให้หมดเลยนะครับผมปกติแล้วช่างจักกี้จะใช้ฟันรองเบอร์สองนะครับสำหรับตัดให้กับทหารหรือตำรวจนะครับผมแต่สำหรับคุณลุงนะครับผมค่อนข้างขาวนะครับแล้วก็บางนะครับผมก็เลยช่างจักกี้เลยใช้ฟันรองเบอร์สามนะครับเพื่อจะคงเนื้อผมให้ดูยังมากอยู่นะครับผม ถ้าใช้เป็นเบอร์สองหรือเบอร์หนึ่งนะครับผมก็จะเห็นหนังศีรษะมันก็จะคล้ายๆหัวที่ตัดโล้นนะครับผมช่างจักกี้ก็เลยใช้เป็นฟันรองเบอร์สามนะครับ หลังจากไถเบอร์สามรอบศีรษะแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้หวีใหญ่เก็บขอบนะครับเก็บขอบ ที่ตัดเบอร์สามนะครับผมกับ ฟันเปล่า ศูนย์จุดห้า ด้านบนนะครับผมให้มาเชื่อมต่อกับขาวด้านล่างนะครับผมที่เป็นฟันรองอ่าที่เป็นฟันเปล่าเบอร์ศูนย์แนบนะครับข้างล่างนะครับผม ช่างจักกี้จะเก็บด้วยหวีใหญ่นะครับในช่วงรอยต่อนะครับระหว่างอ่าเบอร์สามนะครับกับเบอร์ฟันเปล่า ศูนย์จุดห้า นะครับผมให้ไปเชื่อมต่อกันนะครับผมโดยเก็บขอบออกนะครับให้รอบศีรษะเลยนะครับผม โดยจะใช้แบบนี้นะครับช่างจักกี้ใช้แบบนี้ตลอดเลยนะครับผม โดยใช้ฟันรองนะครับด้านบนนะครับและใช้ฟันเปล่าเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผมปรับคันโยกลงนะครับจากเบอร์ศูนย์ให้เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็ไถจน ตรงขมับนะครับหรือจุดเถิกนะครับรอบศีรษะเลยนะครับสำหรับทรงนักนกทรงนักเรียนทหารตำรวจนะครับผม เมื่อช่างจักกี้เก็บขอบนะครับที่เชื่อมต่อเบอร์สามนะครับกับเบอร์ ศูนย์จุดห้า ที่ช่างจักกี้ขึ้นไว้นะครับช่างจักกี้ก็จะปรับฟันโยกของปัตตาเลี่ยนนะครับขึ้นไปให้สุดเป็นเบอร์ศูนย์นะครับผมแล้วก็ไถขาวด้านล่างนะครับจากด้านล่างขึ้นไปเชื่อมต่อกับด้านบนที่เราทำเป็นกรอบทรงไว้แล้วนะครับผมทำแบบนี้ครับเบอร์ศูนย์แบบนี้นะครับผม ไถให้รอบศีรษะเลยนะครับผม และไถขึ้นไปให้ถึงรอยที่เราทำไว้นะครับผมอย่าขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับตรงที่หน้าแบตเตอเรี่ยนอีกฝั่งหนึ่งไม่ถึงหนังศีรษะนะครับคือด้านบนนะครับผมเราจะไถเบอร์ศูนย์ขึ้นไปแค่ ตรงกรอบทรงเบอร์ศูนย์ที่เราขึ้นกรอบทรงเบอร์ไว้นะครับเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะนะครับด้านล่างนะครับผม ไถขึ้นไปเลยนะครับ ให้รอบศีรษะจนกว่าผม จะออกหมดนะครับผม ไถขึ้นไปนะครับ ตัดทรงตำรวจทรงทหารทรงนักเรียนนี้นะครับช่างจักกี้ถ้าเป็นเด็กช่างจักกี้ข้างบนจะใช้สองเบอร์นะครับเบอร์สองกับเบอร์สามนะครับ หรือไม่ก็เป็นเบอร์สองเบอร์เดียวแล้วก็ด้านหน้าใช้หวียกนะครับหวีใหญ่ยกนะครับผมแต่ถ้าเป็นทหารตำรวจช่างจักกี้ใช้เบอร์เดียวเลยนะครับไม่เบอร์หนึ่งก็เป็นเบอร์สองแล้วแต่ ลูกค้าที่เป็นทหารตำรวจหรือครับต้องการว่าจะต้องให้ตัด เบอร์ไหนด้านบนนะครับผมหลังจากที่เราตัดเบอร์ศูนย์แล้วนะครับด้านบนด้านข้างรอบศีรษะแล้วนะครับผม เราก็จะใช้ฟันเปล่านะครับ ของแบตเตอเลี่ยนมาไล่เก็บความละเอียดอีกทีนึงนะครับผมโดยใช้แปรงปัดออกนะครับแล้วก็ใช้แบตเตอเลี่ยนเบอร์ศูนย์นะครับไถ เก็บความละเอียดอีกทีนึงนะครับส่วนไถขึ้นไปถึงด้านบนนะครับช่างแจ็คกี้เจ้าก็จะปรับจะปรับคันโยกแบตเตอเลี่ยนลงให้สุดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับข้างล่างนะครับเนี่ยปรับขึ้นไปเราก็จะไถแค่ตรงขาวนะครับผมตรงตีนนะครับที่เราไถเมื่อเราปรับคันโยกลงมาให้สุดนะครับเราจะไถด้านบนนะครับเพื่อเก็บความนวลนะครับผมทำเป็นนวลนะครับให้มันไปเชื่อมต่อกันนะครับก็แค่นี้เองนะครับสำเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับด้านบนกับด้านล่างนะครับตอนนี้ช่างแจ็คกี้ก็จะมากันตรงด้าน หน้านะครับผมกับด้านข้างศีรษะนะครับ เพื่อให้เป็นเส้นคมสวยนะครับผม ปกติแล้วบางท่านก็จะไม่กันนะครับสำหรับคุณลุงก็ไม่ได้อะไรฟิกอะไรมากมายนะครับ ก็แค่ตัดให้แกดูสวยงามก็พอนะครับผมสำหรับช่างจักกี้ก็จะตัดทรงทหารทรงตำรวจนะครับ ประมาณนี้นะครับผมและทรงนักเรียนก็จะคล้ายๆประมาณนี้นะครับ ไปดูคลิปได้เลยนะครับผมที่ช่างจักกี้ตัดไว้มีนะครับ แล้วก็สำหรับ อ่า ทรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่างจักกี้ก็ปัดความละเอียดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ